ศาลหลักเมืองจันทบุรีนะคะได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับสองศาลเจ้าบริหารงานดีเด่นระดับประเทศจากกระทรวงมหาดไทยประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ประเภทศาลเจ้าขนาดเล็กพร้อมเตรียมพัฒนาต่อเนื่องให้ได้รับรางวัลชนะเลิศในปีหน้าค่ะ
ศาลหลักเมืองจันทบุรี ศูนย์รวมจิตใจและสิ่งยึดเหนี่ยว เป็นที่พักพิงคู่บ้านคู่เมืองมากว่า สองร้อย ปี ตั้งแต่สมัยสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ที่ทรงใช้เป็นเมืองในการกอบกู้เอกราชของชาติไทย โดยพระองค์ได้มีพระราชดำริให้สร้างศาลหลักเมืองไว้ที่หน้าค่ายตากสิน และได้รับการบูรณะซ่อมแซมมาอย่างต่อเนื่อง เพราะด้วยแรงศรัทธาจากพ่อค้าประชาชน และข้าราชการร่วมกันสนับสนุน งบประมาณการก่อสร้างศาสนสถานแห่งนี้ให้มีความสวยงามอย่างที่เห็นในปัจจุบัน โดยในปีบริหาร สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด มีนายจักรเพชรจิตงามสุจริต ดำรงตำแหน่งเป็นประธานศาลหลักเมืองจันทบุรี นายชิดชัย โอภาสชาติสกุล เป็นเลขานุการ และนายพงศักดิ์ อุดมประสิทธิ์กุล เป็นเหรัญญิก พร้อมคณะผู้บริหารศาลหลักเมืองจันทบุรี ได้ร่วมกันพัฒนาถาวรวัตถุภายในศาลให้มีความสวยงามอย่างที่เห็น โดยใช้การบริหารตามหลักธรรมาภิบาล จนได้รับรางวัลศาลเจ้าบริหารงานดีเด่นระดับจังหวัด และเข้าประกวดระดับประเทศ จนได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่สอง ศาลเจ้าบริหารงานดีเด่นระดับประเทศ จากกรมการปกครอง กระทรวงมหาดไทย ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก
เราได้รับรางวัลมาเราก็มีความรู้สึก ยินดีและดีใจนะครับที่เราได้บริหารศาล ได้รับรางวัลที่เด่น ในครั้งนี้นะครับรางวัลครั้งนี้ก็เป็นรางวัลที่ ทำให้ คณะกรรมการได้มี การบริหารงานที่ โปร่งใสนะครับแล้วก็มีกำลังใจที่จะบริหารงานต่อไป ในในครั้งต่อๆไปนะครับเราก็อยากได้ บริหารงานให้ดีเด่นให้รับรางวัลชนะเลิศของศาล ทั่วประเทศ สักครั้งหนึ่งนะครับในในครั้งต่อๆไปนะครับ เราก็ได้รับรางวัลมาโดย นายชิดชัย โอ โอภาสชาติตระกูลนะครับผู้ตรวจตาสอดส่องศาลหลักเมืองไปรับรางวัลเมื่อวันที่ สิบสาม สิบสี่ พฤศจิกายนนี้นะครับได้รับรางวัลมาสองรางวัลนะครับโดย เราได้รับรางวัลรองชนะเลิศระดับสอง การบริหาร ศาลดีเด่นนะครับ ระหว่างระดับประเทศนะครับคือศาลเจ้าขนาดเล็กนะครับมีการบริหารการจัดการและมี ระบบ รูปแบบที่ดีที่ดีนะครับ อันที่สองก็มีการบริหารการจัดการสถานที่ให้สะอาด เรียบร้อยให้ประชาชนได้มากราบไหว้ศาลนะครับอันดับที่สามก็มีการบริหาร ให้ประชาชนได้มากราบไหว้ และ สะดวกสบาย ในที่ศาลแห่งนี้นะครับ
ทีนี้ในระยะหลังนี่ก็มีการจัดแบ่งกัน เป็น ศาลเจ้าขนาดใหญ่ ศาลเจ้าขนาดกลาง แล้วก็ศาลเจ้าขนาดเล็กนะ ก็แบ่งทางกรมการปกครองก็แบ่งแล้วก็ มีคณะกรรมการ จากส่วนกลางออกตรวจออกเยี่ยม ตรวจดูว่าศาลเจ้าไหนที่ มีการบริหารการจัดการเข้าในกฎเกณฑ์ นะก็มาตรวจสอบกันอยู่ตลอดเวลา โดยที่ไม่แจ้งให้เราทราบนะ ทีนี้ว่าก็เป็นนโยบายของท่านประธานศาลแต่ละในสมัย นะก็ต้องบริหารให้ดีนะ การเงินต้องไม่บกพร่องตรวจสอบได้การ จัดการภายในศาลต้องมีกิจกรรม ตลอดต่อเนื่องทั้งปีนะ เงินรายได้ ก็จะต้องไปช่วยเหลือสาธารณประโยชน์อยู่อย่างสม่ำเสมอก็ปีนี้ ที่ศาลหลักเมืองเราเนี่ยได้รางวัล รองชนะเลิศอันดับสอง ศาลเจ้าบริหารงานดีเด่นระดับประเทศ ศาลเจ้าขนาดเล็ก ก็ถือว่าเป็นเป็นสิ่งที่น่าภาคภูมิใจของคณะกรรมการศาลหลักเมืองแล้วก็คณะกรรมการศาลหลักเมืองทั้งหมดนะ พร้อมกับ ก็เป็น เป็นความภาคภูมิใจของประชาชนชาวจังหวัดจันทบุรีของเราด้วยนะฮะ ที่ว่าเรามีศาลเจ้าที่ บริหารจัดการที่ดีระดับประเทศนะ
สำหรับหลักการบริหารศาลหลักเมืองจันทบุรี จนได้รับรางวัลในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ได้นำหลักธรรมาภิบาลมาปรับใช้จนเป็นรูปธรรม บริหารจัดการสถานที่ภายในให้เรียบร้อย สวยงาม โปร่งใสตรวจสอบได้ และได้จัดกิจกรรมสาธารณกุศลตลอดทั้งปี เพื่อช่วยเหลือสาธารณประโยชน์ต่อชาวจันทบุรี ทั้งด้านการศึกษาและงานสาธารณสุขจนเป็นที่ยอมรับ
การเงินของศาลเจ้าพ่อหลักเมืองเกี่ยวกับสาธารณประโยชน์นะครับ เราจะมีหลักเกณฑ์อยู่ที่ว่าการเงินนั้นต้องให้ไปสู่สาธารณะจริงๆจะไม่ได้ให้ไป หน่วยใดหน่วยหนึ่ง คืออย่างเป็นส่วนรวมอย่างเช่นในสองปีที่ผ่านมา ก็บริจาค เครื่องมือเครื่องไม้ของโรงพยาบาลปกเกล้า ประมาณสักล้านหกนะฮะอีกปีถัดมาก็ซื้อเครื่องเพื่อ ถ้าเรียกง่ายๆเรียกเครื่องน็อกคนซึ่งหยุดการทำงานของร่างกายเพื่อปรับสภาพให้สมองให้ ไตทำงานปกติเนี่ย ซึ่งในจันทบุรีจะมีแห่งเดียว ที่โรงพยาบาลพระปกเกล้าก็เป็นจำนวนเงินล้านหนึ่งแสน ซึ่งซึ่งสองปีที่ผ่านมา ปีที่ปีนี้ที่ที่เพิ่งเร็วๆนี้ก็จะมีของ วิทยาลัยพระปกเกล้าจันทบุรี เป็นห้องปฏิบัติการ ซึ่งให้นักเรียนพยาบาลเนี่ยเรียน เกี่ยวกับ ทดสอบ มนุษย์ นะฮะร่างกายของมนุษย์เนี่ยซึ่งเขาไม่มี ห้อง อันนี้นะครับเป็นอันใหญ่ๆใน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 ที่ศาลหลักเมืองทำมาครับ
รางวัลรองชนะที่สอง ศาลเจ้าบริหารงานดีเด่น จะเป็นขวัญและกำลังใจ แก่คณะกรรมการบริหารให้มุ่งมั่น พัฒนาศาลหลักเมืองจันทบุรี โดยเน้นความโปร่งใส ยุติธรรม และช่วยเหลือสังคมในส่วนรวม อรุณแซ่ลิ้มถ่ายภาพ ทวีปิยะสดสรร ทีมข่าว CTV รายงาน